สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย สีกันรั่วซึม TOA 201 ลูปซิล ยาสีฟันซอลส์ ปลากระป๋องโรซ่า
สวัสดีครับ
โอ้โห
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่เวทีแห่งนักสู้ชีวิตทั่วประเทศเพราะนี่คือรายการจันทร์พันดาว ทุกวันจันทร์5 ทุ่มแบบนี้นะเห็นพวกเราทั้ง4คนรับรองได้เลยว่ามีเรื่องราวดีๆเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมแน่นอนครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอยครับสำหรับนักสู้ชีวิตที่ชนะในรายการของเรานะครับจะได้รับเงินรางวัลสูงสุดถึง1 ล้านบาท วันนี้ครับคุณผู้ชมครับมีกิจกรรมดีๆให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกับกิ๊กดูออนทัวร์นะครับซึ่งในงานมีการประกวดร้องเพลงชิงเงินรางวัลและชมคอนเสิร์ตสุดมันกับกลุ่มศิลปิน JGM นะครับจากรายการกิ๊กดูสงครามเพลงและเหล่าศิลปินดาราอีกมากมายเลยนะครับพบกันในวันเสาร์ที่ 11 กรกฎาคมนี้ที่เซ็นทรัลพลาซาจังหวัดระยองนะครับ ไปดูกันได้นะฮะตอนนี้รายการกิ๊กดูออนทัวร์นะครับมาพบกับประชาชนแบบใกล้ชิดกันเลยและขอต้อนรับคุณกี้ภัคมลสถิรบุตรคุณโย่งเชิญยิ้มคุณเหมียวปวรรัตน์ณสุริยะครับสวัสดีครับ
ก่อนที่จะมารายการเนี่ยทางทีมงานเขาบอกพี่เหมียวว่ายังไง
บอกว่ามาจันทร์พันดาว
แล้วทำไมต้องใส่ชุดแบบนี้
ก็คิดว่าให้มันเต้นห่างเครื่อง
เดี๋ยวเธอหยิบมาผิดหรือเปล่านี่ไม่ใช่ชุดหางเครื่องนี่มันชุดล้ำหน้านาค
นะ
และวันนี้ทั้ง3ท่านก็จะมาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตตลอดทั้งรายการเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เอาละมาแล้วครับพูดถึงผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้นักสู้ชีวิตของเราวันนี้ท่านแรกหมายเลข 25 คุณกองแก้ว
ท่านที่2ครับหมายเลข27ครับคุณวิสูตรนะครับ
นี่ท่านที่3เนี่ยเด็กบ้านดิฉันเองหมายเลข
แล้วนี่พี่
29
แล้วนี่พี่เป็นอะไรพี่เป็นอะไรพี่เป็นอะไร
หมายเลข29ท่านที่3นะคะน้องกิฟต์นะคะ
และนี่คือเรื่องราวของผู้เข้ารอบท่านแรกครับเชิญครับ
สวัสดีจ้าพี่เป็นคนโคราชจ้าพี่ชื่อกองแก้วค่ะนามสกุลกู่แก้วจ้าอายุพี่53 ปีจ้าพี่จะมารายการจันทร์พันดาวพี่จะมาสู้เพื่อชีวิตของพี่สุดๆพี่จนหลายพี่จะสู้อย่างเดียวจ้า
สุริยันจันทรา พี่จากฟากฟ้ายังมีเวลา มาเยือน
ทุกวันนี้พี่ทำงานได้วันละ300 บาทจ้ะหาเลี้ยงลูกพิการคนหนึ่งจากคนโตค่ะเขาพิการทั้งแขนทั้งขาทั้งสมองความจำก็สั้นค่ะนี่ค่ะลูกชายพี่จ้ะ นี่ค่ะมือเขา จะอ่อนปวกเปียกไม่มีกระดูกเลยเขาทำอะไรไม่ได้เลยขาก็เป๋ค่ะซีกเดียวกันเลย
พอพี่กองแก้วทราบว่าลูกชายของเราผิดปกติความรู้สึกคนเป็นแม่ตอนนั้นเสียใจเศร้าใจไหมครับหรือว่าจะหยุดเลี้ยงเขาไหม
เสียใจ เสียใจแต่คิดว่าจะหยุดไหมไม่เคยคิด
ทองรักแม่ที่สุด
<laughs> รักค่ะเป็นห่วงค่ะเพราะว่าเขาหากินเองไม่ได้ไม่อยากตายก็เพราะคนคนนี้แหละ เพราะว่าถ้าตายไปไม่รู้ใครจะดูแลเขา
มองฟ้า ว่างว่างหมดทางเมื่อพี่จากไกล
ไม่เคยได้หยุดเลยเจ็บก็ต้องทนน่ะบางครั้งก็วูบนะเดี๋ยวนี้พักผ่อนไม่เพียงพองานมันล้นตัวเกินไปกลับบ้านดึกๆก็ตามองไม่เห็นอีกรถจะชนเอาถึงอยากจะมาลองจันทร์พันดาวนะจ๊ะอยากมีเงินสักก้อนนึงสำหรับการที่จะต้องหยุดถ้าเกิดว่าหยุดก็จะไปหาหมอเพราะว่าได้รักษาขาเพราะได้ว่าหายเจ็บหายปวดสักหน่อยพักเพิ่มพลังสักนิดนึง
มองฟ้า ไม่อภัย ในดวงใจ เหมือนไฟ แผ่เผา
ก่อนคุณแม่ของเราจะร้องเพลง มีอะไรอยากจะพูดกับคุณแม่ไหมครับ
อยากกราบแม่ครับ
พี่กองแก้วหมายเลข25ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่กองแก้วเรานั่งคุยกันดีไหมครับ
ดีค่ะ
นะครับพี่ขอเก้าอี้นิดนึงครับขออนุญาตถามพี่กองแก้วนิดนึงครับเงินรางวัลครั้งที่แล้วไปทำอะไรบ้าง
ยังไม่ทันได้ใช้เลยพอกลับไปลูกคนที่มารายการ ป่วย เดินไม่ได้เลย
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็พอดีข้างบ้านเขาจ้างให้ตัดต้นไม้ พอตัดเสร็จเขาก็บอกว่าเขาปวดหลังก็นึกว่าจะไม่เป็นอะไรก็ซื้อยาคลายเส้นให้กินธรรมดาก็ไม่หาย
ครับ
ประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์เห็นจะได้ เอาไปมาลูกเดินไม่ได้เลย
นี่คืออาการที่ณปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ทำไมจะต้องใช้ผ้ามารัดที่ข้อเท้าทั้งสองข้างครับ
คือถ้าไม่มัดเขาจะขาเขาจะหดมาพอหดแล้วก็จะเกิดอาการปวด ก็เลยต้องเอาผ้ามัดดึงเอาไว้ให้มันตรงๆเพื่อจะไม่ต้องได้ปวด
ก่อนหน้านี้พี่กองแก้วก็ตั้งใจที่ว่าจะเหมือนได้เงินรางวัลไปอยากจะพักผ่อนบ้างเหมือนอยากจะเอาเงินไปรักษาตัวเองบ้าง
ค่ะ อยากจะ ค่ะ
กลายเป็นว่าครั้งนี้ ก็
ต้องเอาไปรักษาลูก
แล้วหลังจากนี้ที่คิดเอาไว้พี่กองแก้วจะทำยังไงครับ
ตอนนี้ก็ได้ถามตัวเองว่าจะทำยังไง <laughs> แล้วเราจะทำยังไงถามตัวเองแค่นี้ยังคิดไม่ได้เลยว่าจะต้องทำยังไงเพราะว่าลูกเพิ่งเป็นก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เพราะลูกอาการก็ไม่ดีขึ้นมา
ตอนนี้พี่กองแก้วยังคงทำงานอยู่เหมือนเดิม
งานไม่ได้ทำจ้ะตอนนี้รับจ้างล้างจานเขาบางทีก็ได้50 บาทบางทีก็150บางทีก็100 เดียวตอนนี้รับจ้างทำตรงนี้อยู่เพราะว่าไปทำไกลไม่ได้เพราะงานตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆบ้านขี่ไปแค่กิโลนึงก็ถึงคือจะทิ้งลูกไปไกลไม่ได้
เพราะที่บ้านไม่มีคนดูแล
ไม่มีคนดูแล
คุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่ ถ้าพูดถึงความรักของแม่เป็นบทเพลง นี่ก็คงจะเป็นบทเพลงที่ ตราตรึงในใจของลูกตลอดไปหวังว่าความรักของแม่ที่ยิ่งใหญ่นี้
ค่ะ
จะสร้างปาฏิหาริย์อะไรดีๆขึ้นมาอย่างน้อยๆ
ค่ะ อยากให้มีวันนั้นค่ะปาฏิหาริย์ให้มีจริง
อย่างนี้ ฉะนั้นวันนี้ ผมขอให้พี่สู้ให้เต็มที่
ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันคงจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่หลังจากนี้มันอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นก็ได้
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของพี่กองแก้วครับในรอบ 20,000 บาทครับคุณผู้ชมสามารถเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ ท่านนี้ได้นะครับด้วยการพิมพ์หมายเลข 25 ครับแล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 คำถามสุดท้ายครับพี่กองแก้วครับ ถ้าวันนี้ได้เงิน1 ล้านบาทไป จะไปทำอะไร
แน่นอนค่ะรักษาลูกค่ะ
ครับอย่างเดียวเลย
รักษาลูกแล้วก็ใช้จ่ายในบ้านทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่มีอะไรให้ตัวเองเลยเหรอครับ
ขอชีวิตลูกก่อนได้ไหมคะ
นี่คือ
ตัวเองเอาไว้ที่หลังค่ะ
ความสุขของลูกก็คือความสุขของแม่เอาละครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ คนสุดท้ายของผงศรีค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับพี่กองแก้วด้วยครับเชิญครับ มาเลยนะฮะ
ฉันจะรักคุณเป็นคนสุดท้ายคุณจะดีจะร้ายก็จะหมายรักคุณแน่นอ ใครเขาจะลือว่าคุณคือผู้ชายกะล่อน ไม่มีที่สู้หัวนอนพาเนจรมอนมินเสสุง ฉันจะรักคุณคนเดียวเท่านั้น ดูเธอดูใจฉัน ไม่เคยฝัน ถึงใครเท่าคุณ ฟังเสียงประนามมินเหยียดยามมันดังเป็นหุ่น ได้ฟังยิ่งสงสารคุณโทกาลุนเกื้อกูลคุณเอง ให้คุณเห็นดวงใจฉันเถิด รักคุณสุดแสนเร่อเริดแสนประเสริฐขออย่าได้เกรง ขอให้ฉันเห็น คุณเป็นยอดชายคนเก่ง พึ่งลำแข้งของตัวเองไม่หวั่นเกรงทุกยากอันใด ฉันจะรักคุณเป็นคนสุดท้ายคุณจะดีจะร้ายก็จะไม่ รักคุณเรื่อยไป ความรักที่ฉัน มอบคุณนั้นเหลือรำพันได้ ขาดคุณก็เหมือนขาดใจ พร้อมพลีกายใจให้ คุณครอง
โอ้โห พี่เอกเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้มันที่สุดแล้วล่ะสิ เสียงเพลงที่ออกมาจากหัวใจที่บอบช้ำ เสียงเพลงที่ออกมาจากหัวใจที่มีปัญหา เสียงเพลงที่ออกมาจากหัวใจที่พะว้าพะวง แต่ทำไมมันเพราะเกินคำบรรยายแบบนี้ก็ไม่รู้ มีอยู่หนึ่งอย่างที่ผมอยากจะบอกพี่กองแก้วนะครับว่าการต่อสู้ของคนน่ะ มันไม่มีวันจบหรอกครับ เพราะฉะนั้น ขอเป็นกำลังใจเต็มร้อยแล้วก็ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็เช่นกันนะครับถ้ารักและก็เมตตาหยิบโทรศัพท์แล้วโหวตหมายเลข25ครับพี่กองแก้วครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องกี้ครับ
ก็รู้สึกว่าซาบซึ้งมากค่ะกี้รู้ว่าแบบแม่ทุกคนเขาแบบรักลูกและพร้อมที่จะทำอะไรเพื่อลูกอยู่แล้วแต่พี่เอาความรัก up level ขึ้นไปอีกแบบหลายหลายเท่าเลยค่ะขอให้พี่โชคดีแล้วก็ขอให้คนที่ดูอยู่ที่นี่แล้วก็คนดูอยู่ทางบ้านโหวตให้พี่แล้วกันนะคะ
ขอบคุณมากครับน้องกี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่ไฮครับ
พี่กองแก้ว
ค่ะ
สมกับการรอคอยของพวกเราจริงๆเลยนะคะเราไม่ได้เจอกันนาน3 นาทีกว่าๆที่เรานั่งฟังเพลงของพี่ มีความสุขที่สุดไฮก็เชื่อว่าทุกคนต้องอารมณ์นี้เหมือนกันอยากจะปรบมือดังๆให้พี่เหลือเกิน
ขอบคุณค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับลูกชายด้วยนะคะแต่ก็หวังว่าปาฏิหาริย์คงมีจริงเนาะพี่เนาะขอให้ปาฏิหาริย์นั้นเกิดกับพี่ภายในเร็ววันสู้กับมันต่อไปค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญนายโยงครับ
วันนี้พี่ร้องเพลงได้เพราะมาก เสียงพี่เองหรือเปล่าหรือเอาเสียงใครมา
นั่นน่ะสิ
เสียงเขาสิ
เอาเสียงครับนี่ผมยังอยากบอกกับคนที่จัดงานเอาพี่ไปร้องเพลงเนี่ยคืนไปเลยพวกคิวของอภาพรพวก
เอาไปเสริมเอาไปเสริม
ไม่ต้องเสริมเรายกเลิกงานทำขวัญหน้า
คนหมอทำขวัญนี่เขาไม่ยกเลิก
ทำไมยกเลิกไม่ได้เหรอ
ยกเลิกไม่ได้ไม่ได้
เมียเขาโกรธ
ไม่ได้เมียผม น้องผม
นี่ตกลงโทษนะฮะอาภาพรเป็นเมียยิ่งยง
ครับ
ทีแรกผมนึกว่าคุณน่ะเป็นผัวเอกชัย ครับนะฟังชีวิตแล้วก็ฟังเพลงจากพี่กองแก้วไปด้วยแล้วเนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านรีบโหวตให้เถอะครับ
ขอบคุณมากครับนายโยงครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่ยงครับ
ผมว่าวันนี้เนี่ยพี่ทำได้สุดยอดมากในเรื่องของการร้องเพลงนะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องชีวิตผมว่าคนทุกคนย่อมมีปัญหาและปัญหาก็ต้องมีทางออกครับ ดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมขอให้ชีวิตพี่กองแก้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หมายเลข 25โหวตให้พี่กองแก้วด้วยครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่เหมียวครับ
เขาบอกว่าเป็นเพลงที่ไพเราะจับใจมากเลยค่ะแล้วที่รู้สึกมากๆก็คือ เรื่องราวของพี่ ลูกชายพี่อาจจะโชคร้ายนะฮะ
ค่ะ
แต่เขาโชคดีที่มีพี่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้กำลังใจค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่เหมียวครับ
ทุกคนเข้ามาคนแรกของเพลง
คุณผู้ชมครับ นี่คือความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่ครับ ที่ขอให้สุขภาพของลูก ขอให้ความสุขของลูกนั้นมาก่อน
ให้มาเหมือนเดิม
แม่จะเจ็บปวดยังไง แม่จะเหนื่อยแค่ไหน ก็พร้อมที่จะทุ่มเท
ค่ะ
นี่คือความรักที่บริสุทธิ์ของแม่ ผมขอยกย่องคนเป็นแม่ทั่วประเทศนี้เลยนะครับ และขอเป็นกำลังใจให้กับพี่กองแก้ว สู้ต่อไปหวังว่าพี่จะ
ค่ะ
ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับช่วงนี้เราพักสักครู่เดียวนะครับ
ค่ะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาในรายการจันทร์พันดาวครับ
กองแก้วหมายเลข 25 จ้า อยากได้เงินจันทร์พันดาวจ้าไปรักษาลูก ช่วยโหวตให้กองแก้วด้วยนะคะ
10,000 บาทไปแล้ว